ใช่วันนี้กูไปมา เอารถไปเข้าศูนย์มา ไอ้ครั้งแรกเลย คือตั้งแต่ซื้อรถมานะ Tesla นะ เกือบ 3 ปีแล้ว ไม่ได้เข้าศูนย์เลย
AMD AMD ใครไม่ดี AMD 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 ใครไม่ดี AMD yeah AMD AMD เร็วแรงลื่นเร็วแรงลื่น AMD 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 เร็วแรงลื่นเร็วแรงลื่น
ปกติรถลบหมื่นกิโลเข้าศูนย์ครบปีแรกเข้ามาเช็ค ไอ้เหี้ยรถยี่ห้อนี้คือมึงไม่ต้องมา เหมือนเขาไม่อยากให้มึงมา อย่าให้มาเห็นหน้า แต่ว่าวันนี้เหมือนกับมันมีแบบ error ขึ้นมาหน่อยเว้ยตรงจอมันจะบอกว่า emergency brake disable ระบบเบรกอัตโนมัติไม่ทำงานปุ๊บปุ๊บกูก็แบบเอ๊ะรถเป็นอะไรวะอ่ะก็เลยจะว่าเอาไปเข้าศูนย์ซะหน่อยเผื่อแบบบางทีหรือกล้องมันเสียหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็เลยแบบเอออ่ะโอเค จะเอาเข้าศูนย์ทีนี้คำถามก็คือ มันเอาเข้าศูนย์ยังไงวะ ก็คือปกติก็คือโทรไปศูนย์แล้วก็นัดใช่ป่ะว่าเออพี่ผมจะเอารถเข้ามาเช็คระยะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะศูนย์ไม่มีเบอร์โทรแชทไม่มีเบอร์โทร เอ้ย เวลามึงจะนัด Tesla เอาเข้าศูนย์นี่มึงกดจากแอปแชทกดจากแอป you know อันนี้คือแอป Tesla ใช่ป่ะรถก็จะมีแบบอะไรอยู่เดี๋ยวนี้แอปไม่ใช่ Tesla มันก็มีหมดแล้วนะ พวกแบบรถจะควบคุมรถจากระยะไกลแผนที่แล้วนี่มันอยู่ตรงไหนใช่ป่ะเสร็จแล้วมันจะมีเมนูหนึ่งเว้ยก็คือ Service กดเข้าไปปั๊บเสร็จปั๊บมึงสามารถที่จะกดนัด appointment ได้ พอกดเข้าไปผ่านแอปมันก็จะถามว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรมีปัญหาเบรกปัญหาช่วงล่างปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่าตอนที่กูกดเข้าไปอ่ะมันมีเมนูหนึ่งขึ้นมา pop up เลยบอกว่าrecent warning หรือว่าalert ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ก็คือกดเข้าไปก็ปรากฏว่าเออไอระบบ emergency brake เนี่ยมัน warning กดเข้าไปปุ๊บนัดให้เรียบร้อยเลย ก็คือ กดกดกดแล้วก็เลือกเวลา แล้วก็ได้เวลานัดเลยเว้ยก็นัดทันทีก็4 โมงวันนี้แหละเออกดไปนัดนัดเสร็จแล้วมันก็ถามว่านอกจากปัญหานี้แล้ว จะเช็คอะไรอีกไหมจะเช็คอะไรอีกไหมกูก็แบบ เออเว้ยตอนเลี้ยวรถมันแบบมัน drift เล็กน้อยอะไรเงี้ยกูก็เออเออเอออ่ะก็ลองไปเช็คดูแล้วกัน อาจจะเป็นปัญหาเรื่องแบบว่าตั้งศูนย์ถ่วงล้ออ่ะก็กดไป alignment แล้วก็แบบสลับล้อให้หน่อยแล้วกันสลับยาง tire rotation อ่ะกดเข้าไปปัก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 เสร็จปุ๊บกดปุ๊บนัดนัดเสร็จบอกว่ามันส่งข้อมูลส่งเป็นแชทขึ้นมาเลยเว้ยคุยกับ Service Center เลยเป็นแชทขึ้นมาในแอปเลยนะ ในแอป Tesla คุยกันเออนัดเวลานัดของคุณ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าซ่อมรถใช้เวลานานเนี่ยเราจะมี gift card Uber ให้คุณ ส่งคุณกลับบ้าน หรือไม่ถ้าเกิดว่านานมากๆ ก็จะมีรถสำรองให้ขับระหว่างที่รถอยู่ในศูนย์ ผมก็ว้าว very good ปะผมนัดเวลา4โมงใช่ปะผมก็ขับไปที่ศูนย์นะไปอาเกต ก็ลงไปมันเป็นความรู้สึกแบบว่า oh my god นี่ผม ไม่ได้มาที่ศูนย์เนี่ย ประมาณแบบ ก็เนี่ยก็ตั้งแต่ซื้อรถวันแรกก็คือวันแรกที่ออกรถที่กูถ่ายรูปกับอีลอนมัสก์อ่ะ มึงเพิ่งมา พวกคนที่เพิ่งตามอาจจะยังไม่เห็น นี่คือศูนย์ Tesla ที่ไปเว้ยเออเป็นอย่างนี้เลยเดินเข้าไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปนี่คือตั้งแต่ผมโดนตกซื้อ Tesla มา ผมกลับเข้าไปวันนี้วันแรก ผมก็ไปตามหาเพื่อนรักของผมเลย คาย มึงอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยตัวป้ายยากูฮะกูกลับมาแล้วหลังจาก2 ปีครึ่งคาย อันนี้คือภาพเมื่อเกือบ3 ปีก่อนนะวันแรกที่ผมเจอกับน้องเขาเป็นไง รถผมวันนี้ก็ยังดูแบบนี้อยู่นะ ว้าว มันเลื่อมซะเหลือเกินปะโอ้ด้อมด้อมมองมองนี่แหละ นี่แหละรถของผมอ่ะ เออ แล้วก็ เนี่ยโอ้โห3 ปีคนเรามันแตกต่างกันขนาดนี้เลยเหรอวะ ฮะ รูปตรงนั้นกับรูปตรงนี้ โอ้ไม่ เขาแบลอ่ะ เขาแบลจัดวันที่รับรถนี่คือมาตรงนี้เลยเว้ย ว้าว นี่คือครั้งแรกที่ผมขึ้นรถคันนี้ก็คือที่นี่ และวันนี้ ผมก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆก็รถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจาก e warning อันนั้น ที่เราก็อยากจะรู้ว่า เอ้ย มันเป็นอะไรวะ อยู่ดีๆ emergency brake ไม่ทำงาน อ่ะ ระบบ เบรกอัตโนมัติไม่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็เลยเอากลับเข้ามา ก็คือนัดไว้แล้ว เดินเข้ามาถึงปุ๊บก็มองหาคาย คายไม่อยู่เว้ย อ่ะไม่เป็นไรบอกว่าเออพอดีมีนัดมา service นี่4โมงเย็นนัดในแอปมาเออเชิญทางนี้เลยครับ เดินเข้าไป ก็ข้างในก็จะมีโซนทีม service เขาอยู่มีทีมเซลล์อยู่ข้างหน้าเข้าใจป่ะกำลังขายรถลูกค้าเลย กูเห็นละคนกำลังโดนตกเพียบเลย สองสามคน สามีภรรยาโอ้กำลังกดนั่นกดนี่Model Y โอ้โหกูโดนแน่ๆอะไรก็กูเดินผ่านเข้าไปที่ service ด้านหลังใช่ป่ะ ด้านหลังเสร็จปุ๊บก็มีพี่เขานั่งอยู่คนหนึ่งเขานั่งอย่างนี้เลยเว้ยอยู่หน้าคอมคอนี่มีคอมมีจอเสร็จปุ๊บผมก็บอกเออพอดีโทษครับ มาที่นัดไว้ มาแค่ service appointment กูพูดแค่นี้ พี่เขาก็แบบเออ ไหนดูซิตุ๊ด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 เปิดขึ้นมาเหมือนกับดูในจอเขาบอกว่า อ๋อ คุณมาเรื่อง emergency brake service ใช่ไหม กูก็แบบ มึงรู้ได้ยังไงวะ กูยังไม่ได้บอกเลยว่ากูเป็นใครปะกูแค่บอกว่ากูมีนัด หรือว่าวันนี้มันมีนัดกูคนเดียววะ กูก็ ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ใช่ระบบเซ็นเซอร์หรือไม่ใช่ว่าเพราะมีกูคนเดียวก็กุมารทองแล้วล่ะบอกว่าเออใช่ใช่ คือแบบมาถึงแบบอ๋อไอ้ระบบเนี้ยนะครับมันไม่มีอะไรหรอกครับคือว่าตอนนี้คือซอฟต์แวร์เรามัน error เฉยๆจริงๆแล้วอ่ะเราอัปเดต patch ให้อีกหลายรุ่นไปแล้วแต่ว่ารุ่นของ you อ่ะเดี๋ยวจะต้องรออัปเดต patch อีกนิดนึงเพราะว่ามันเป็น full self driving ตอนนี้ก็คือมันอัปเดตระบบยากหน่อยนะไอ้รุ่นที่ไม่มี full self driving ได้รับอัปเดตไปแล้วตอนนี้ก็คือพวก error warning alert อะไรตรงนั้นหายไปแล้วครับ คุณรอ patch อีกนิดนึงนะครับเรียบร้อยครับ ไม่คือแล้วยังไงอ่ะ อ๋อโอเคแล้ว แล้วอันนี้ คือยังไงต่อเหรอแล้วยังไงกูมาถึงนี่แล้วคือยังไง อ๋อก็เรียบร้อยแล้วครับกลับได้เลย โทรบอกกูไหม พิมพ์ในแชทในแอปบอกกูไหม แล้วมีปัญหาอะไรไหมครับกูก็แบบ คืออันนี้มันก็คือตั้งแต่ซื้อไปเนี่ยไม่เคยเอามาเข้าศูนย์เลย2 ปีกว่าละเกือบ3 ปีละอ๋อใช่แล้วครับคือเราก็คิดว่าดีไหมล่ะครับ <laughs> เราก็ว่ารถเราดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่ให้เข้ามาถ้าเกิดว่ามีอะไร <laughs> อ่ะใน ticket you เขียนว่ามี รถมันส่ายแล้วมันส่ายเวลาเข้าโค้งเหรอ โอเค you อยากจะให้ช่างเราดูไหมอะไรเงี้ยบอกว่าไหนๆก็มาแล้วก็ดูแล้วกันอะไรเงี้ยก็ไปเรียกมาเฮ้ย นะมาลูกค้าบอกว่าอย่างงี้ รถมันส่ายแล้วเดี๋ยวอันนี้ช่างบอกโอเคเดี๋ยวไอพาไปก็เดินออกมาเลยพี่เขาก็เดินออกมาเลยไปครับไปไหนอะไปรถอ้าวไปรถเดี๋ยวขับออกไปด้วยกันเลยว่าจะเป็นยังไงโอเค พี่เขาก็ช่างพี่ช่างเขาก็เดินมา เดินไปที่รถกูคันไหนคันไหนคันนี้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 ขึ้นเสร็จปุ๊บพี่ช่างก็นั่งขับเลย นะนั่งขับกูก็ไปเป็น passenger ผู้โดยสารไปประตูไปนั่งปึ๊บเอาละยูบอกว่าตอนเลี้ยวโค้งแล้วมันจะสไลด์ใช่ไหมโอเค ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตแรงหน่อยนะ ได้ ก็ปกตินี่ก็เวลาเข้าโค้งก็ต้องแรงถูกแล้วเพราะว่าจะ test ไงว่ารถมันมีการ drift แบบเลื่อนไปทางขวาจริงหรือเปล่า ผมว่าโอเคครับได้เลยครับแม่งออกมาจากไอ้เหี้ยตรงถนนแบบ นี่คือศูนย์ใช่ป่ะเลี้ยวขวาออกถนนศูนย์แม่งเป็นถนนแบบเป็นถนน neighborhood อะเป็นถนนไฮ neighborhood เล็กๆแล้วพี่แกเหยียบเลยไอ้สัตว์แบบ what the hell แบบ <laughs> กูก็แบบว่า ตามกฎหมายแล้วตรงนี้ความเร็วจำกัดน่าจะประมาณ35นะพี่ใส่ไป50กว่า มันยังไงกันครับเนี่ย กูดูแล้วกูก็หันเป็นหน้าพี่แกกูก็แบบว่า อันนี้คือน่าจะเป็นถนนเส้น test ประจำของพี่แกสินะ ก็คือทุกคนแม่งจะต้องรู้ว่าไอ้เหี้ย Tesla เส้นนี้คือแม่งเส้น test จริงๆเหรอวะ แม่งไอ้นะโค้งแรกก็ เลี้ยวปกติ กูก็บอกว่าเออเนี่ยไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าตอนเลี้ยวอ่ะมัน drift แต่ว่าคือมันไม่ได้เกิดทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูให้หน่อยแล้วกันว่า you รู้สึกไหมอะไรเงี้ยโค้งแรกก็โค้งปกติ ก็ไม่ drift เว้ยกูก็นั่งกูเป็นผู้โดยสารกูก็รู้สึกว่าเออรถก็ไม่ได้ drift อะไรนี่หว่าใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ไปโค้งสองต่อจืดแกจืดมาเสร็จปุ๊บโค้งสอง แกหันมาบอกกูว่าdo you mind if I take this pretty, pretty strong strong <laughs> กูก็ <laughs> หน้ากูเนี่ย yes แต่ใจกูเนี่ยเย็ดแม่มามึงคงขับเป็นแหละ มึงเข้าใจปะพี่เขามาเสร็จปุ๊บแล้วเขาเข้าโค้ง เข้าโค้งแล้วเขาเหยียบมึงเข้าใจปะแล้วถ้าเกิดว่าพวกมึงเคยเล่นรถไฟฟ้าขับรถไฟฟ้าหรือรถกอล์ฟก็ได้ instant torque กับมึง คือมึงเข้าโค้งด้วยความเร็วแล้วมึงเหยียบส่งไปอีกอะแล้วมันก็จะแบบ คือถ้ารถกู drift จริงอะกิ้งแล้ว มึงเข้าใจปะคือถ้าเกิดรถกู drift จริงอะก็คือขูดเรียบร้อยแล้ว ไม่ drift เว้ยเออไม่ drift เนาะหันมาถามกูเว้ย ไม่ drift ไม่ drift ก็กลับบ้านไปไม่ drift ก็โอเคแล้วทางนั้นก็โอเคกันเดี๋ยวขับวนกลับศูนย์ <laughs> เหี้ยกูก็แบบโอเคโอเคได้ขับวนกลับศูนย์กูก็นั่งนิ่งเลยกูก็นั่งนิ่ง กูชวนอะไรคุยดีวะชวนพี่เขาคุยอะไรดีวะพี่เขาแม่งดูอีกกูก็แบบว่า เนี่ย ไอ autopilot เวอร์ชันใหม่อ่ะมันไม่ค่อยดีเลยนะ แบบว่าเดี๋ยวนี้โอ้ยแบบตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ด error บ่อยมากเลยอ่ะแบบมองไม่ค่อยเห็นเส้นชอบเงเงเงินเงินพี่ก็แบบว่าอ๋อใช่ครับพอดีว่าเนี่ยมันจะเป็นอัปเดตของเรามันจะเป็น wave อย่างนี้แหละครับ ก็คือว่าบางเวอร์ชันมันจะไม่ดีเสร็จแล้วเขาก็จะ fix bug แล้วมันก็จะดี แล้วพอเขาปล่อยเวอร์ชันใหม่มามันก็อาจจะมีอะไรที่มันยังแบบว่างั้นงี้อยู่บ้างครับแต่สักพักนึงเขาก็จะ patch แล้วมันก็จะดีขึ้นครับ กูก็อ๋ออ๋ออ๋อแต่กูจำได้ว่า ไอ้เหี้ยสคริปต์เนี่ยสคริปต์ไอ้คายไอ้สัตว์3 ปีก่อนก็พูดงี้ กูบอกเลย ใช่แล้วล่ะครับเวอร์ชันนี้มันจะดีมากเลย แต่ว่ามีพอมันมี bug มากก็เลยเวอร์ชันใหม่ก็ patch สคริปต์ไอ้คายเลยมึงบอกกูอย่างนี้เลย กูแบบอ๋อ train กันมาละ train กันมา โอเค กูก็เลยถามว่า เอ้ยเนี่ย แล้วลูกค้าคนอื่นไม่บ่นบ้างเหรอว่าแบบเวอร์ชันเนี้ยโดยเฉพาะเวอร์ชันเนี้ย เฮ้ยแชทกูไม่เปิด autopilot เลยนะเว้ยเวอร์ชันเนี้ยกูไม่กล้าเปิด กูพูดจริงๆ คือ มันแบบว่า เอาแต่ใจมาก คิดจะเบรกก็เบรกคิดจะแล้วกูก็แบบ โอ้โห ไม่ไหว กูไม่ไหวเลย กูขับเองตลอดช่วงนี้ แล้วก็เลยถามว่าแบบเอ้ยลูกค้าคนอื่นเขา complain บ้างไม่มีนะ ทุกคนก็บอกว่าปกติดี ผมก็ใช้นะ เออ ก็ปกติดี กูก็ โอเค Alright ไม่มีอะไรมันคิดไปเองสินะแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่า you รู้สึกว่ามันไม่ดีเนี่ยนะมันจะในแอปมันก็จะมีให้เขียนบอกว่า feedback อะไรอยู่ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้อะไรเงี้ย อ๋ออะไร รอเลยรออัปเดตเลยแล้วเวอร์ชันนี้กูขับเองก่อนถ้าเกิดขับทางไกลปกติผม autopilot ตลอดนะผมไปดูคลิปผมดิผมขับลงไปเท็กซัสอะ3 วัน 2,000 กิโล1ทริปนะ 2,000 กิโล ผม autopilot น่าจะไปประมาณแบบ 1,900 1,950นึกออกไหมผมขับเองน้อยมาก ในเวอร์ชันก่อนนะเวอร์ชันนี้ผมไม่กล้า ไม่รู้แบบไม่รู้อ่ะน้องเขาแบบเอาแต่ใจมาก นะตั้งแต่แบบมันเปิด Full Self Driving ให้ใช้บนถนนธรรมดาโอ้โห anyway ขับรถกลับมาจอดถึงหน้า dealership ใช่ปะก็แบบว่าไม่มีอะไรนี่ ก็ลงมาดูก็แบบว่าโอเค I คิดว่าไม่มีอะไรนะก็คือกลับได้เลย กลับได้เลยแก กูสาขับมาตั้งไกล คำก็กลับได้เลยสองคำก็กลับได้เลยมึงอะไรกันเนี่ย แบบว่ารู้ you อยากจะทำอย่างอื่นไหมอ้าวแล้วตั้งศูนย์ I อ่ะศูนย์ถ่วงล้ออ่ะตั้งศูนย์ถ่วงล้ออ่ะ เขาบอกว่า ศูนย์ถ่วงล้อเมื่อกี้ I ขับดูแล้วอ่ะ รถก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไร I ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะตั้งศูนย์แต่ถ้า you อยากจะตั้งศูนย์ก็ได้ แต่ว่ามันเปลืองตังค์นะ I ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่โอเคถ้างั้นอย่างน้อยสลับยางให้กูเหอะ สลับยาง please 3 ปีแล้วไม่ได้สลับยางเลยด้านหน้าสึกหมดแล้วด้านหลังยังเข้มอยู่เลยก็ต้องสลับเอายางหลังมาใส่ยางหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็สลับยางได้ไหมอ๋อได้สลับ เดี๋ยวสลับยางให้เข้าไปรอ กูเข้าไปรอ ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง พี่เขาก็กลับเข้ามาแล้วบอกว่าเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย รถจอดอยู่ข้างหน้า กูก็แบบว่าเอ๊ะ กูก็ ขึ้นรถมากูก็ขับออกมาเลยเว้ยกูก็แบบเอ๊ะ ไม่เห็นบอกอะไรกูเลยวะกูขับออกมางงๆหนึ่งก็คือ เอารถกูไปเปลี่ยนยางมึงเอากุญแจไหนไข กุญแจอยู่กับมือถือกูนี่ มึงมี master key เหรอ มึงไม่มีกุญแจ มันขับงงแล้วคือก็คือรถกูก็คือ รถกูใส่ PIN ด้วยนะคือ PIN กูไม่ได้บอกมันนะว่า PIN กูนึกว่ารถกูมันจะขับได้มันจะต้อง มีกุญแจแล้วใส่ PIN ด้วยก็คือบายพาสกูทุกอย่างเลยดิฮะ backdoor เหรอ backdoor ดิโอ้โห เหลือเชื่อ ก็ ขับออกมาเสร็จปุ๊บ เอ๊ะเมื่อกี้เขาไม่คิดตังค์เหรอวะ ค่า rotation ใช่ปะ เขาไม่คิดตังค์เหรอ ก็เดินออกมาเลยตัวปิวอ๋อเปล่า ในแอป เด้งขึ้นมาถูดุงค่าบริการ65เหรียญ กดเข้าไปดูมีเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ถ้ากดเข้ามาดูนะกดเข้ามาดูปั๊บ มี เอาซูมให้ดูมันจะมีตอนแรกที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะตั้งศูนย์นะ275ถูกป่ะแต่ว่าพอซ่อมเสร็จแล้วเขาให้ใบเสร็จมาเว้ย ก็คือ นี่เห็นไหมมีเป็นใบเสร็จ PDF เลย เห็นปะวะไม่เห็นแน่เลย ก็คือเป็นใบเสร็จ PDF เลยแล้วก็มีค่าสรุปก็คือค่าสลับยาง สลับล้อ65เหรียญ แล้วที่สำคัญ ก็คือค่ามันบอกว่างี้วะ ค่า rotation น่ะฟรีเว้ย ค่า rotation น่ะฟรีแต่มีค่าแรง <laughs> ค่าแรง65ครับ ก็ตามนั้นก็คือ65เหรียญเสร็จแล้วมึงอะไรรู้ป่ะมึงกดจ่ายในแอป มึงกดจ่ายในแอป กดเสร็จปุ๊บ Apple Pay ไอ้เหี้ย Apple Pay Face ID จึ้งเงินออก แล้ว ก็คือทั้งหมดนี่คือจบกูไม่ต้องไปต่อแถวรอแคชเชียร์อะไรทั้งนั้น ก็คือไป สรุปจบ ครับผม เอารถเข้าศูนย์ จบแค่นี้ไม่เจอเลย ขอบคุณครับ ก็คือรถกูไม่มีปัญหาอะไรก็คือไม่ต้องไปก็ได้ จบ วันนี้ระหว่างที่ไปนั่งรอพี่เขาสลับล้อให้นะ ก็เลยกดเข้าไปเช็คราคาดิเอ้ยยังไง ตอนแรกก็ต้องแบบดูเอ้ยโมเดล X ราคาเท่าไหร่วะอยากได้แบบรถเปิดปีกนกเพื่อแบบจะเป็นครอบครัว family นึกออกปะแบบว่าSUV โอ้120,000เหรียญโอเคโอเคประมาณ4ล้านบาท4ล้านอ่ะประมาณ4ล้าน โอเคไม่เป็นไรแพงแรง แรงไปนิดนึงก็ งั้นก็เอ๊ะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแนวแบบโมเดล Y เพราะว่าโมเดล 3อ่ะมันเป็นรถแบบแนวสปอร์ตนิดนึงรถหนุ่มโสดเข้าใจป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมีครอบครัวแล้วอ่ะเราก็จะมีแบบพื้นที่ space มากขึ้นไม่ต้อง shape ไม่ต้องปราดเปรียว speed ไม่ต้องเยอะนึกออกว่าเน้นแบบที่เก็บของอ่ะก็เป็นโมเดล Y ขึ้นมาใช่ไหมกดดูโมเดล Y อุ้ย เชี่ยโมเดล Y แพงจังวะ 50,000 60,000โหแบบโอ้ เฮ้ย แล้วอย่างนี้ โมเดล 3 อ่ะเพราะว่าจำได้ว่าตอนซื้อโมเดล 3 อ่ะ 59,000 แต่ว่าอันนี้คือไปสุดเลยนะ 59,000 แต่งเต็มนะคือแบบยัด Full Self Driving ยัดนั่นนู่นยัดนู่นยัดนี่ใช่ป่ะก็เลยลองเปิดขึ้นมาดูลองกดโมเดล 3 เว้ย แบบเดิมที่สั่งตอนนั้นเลยนะกดตึ๊ดตึ๊ดก็คือคันที่กูขับอยู่เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดราคาออกมา อู้เกือบ 80,000 เกือบ 80,000 80,000 เหรียญก็เท่าไหร่ประมาณ2ล้าน2ล้าน แต่กูซื้อ 59,000 แต่กูซื้อ 59,000 แล้วตอนนั้นคือ ได้ลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้า ก็คือสตองเฉยอยู่ดีๆ ลดราคาขึ้น รถหรือทอง รถหรือทอง อันนี้ ผมบอกว่าอ้าว ผมซื้อมา 59,000 ผมขับมา3 ปีถูกปะผมลองกดขายรถผมดู ผมลองกดขายผมดูแบบรถมือสองอ่ะมือสองกดในแบบกดในแอปขายรถอะคาวันน่าอ่ะกดแล้วก็แบบนี่ขับมากี่ไมล์ใส่ไป option อะไรบ้างปี 2019 ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเชี่ยแม่งให้กูแบบ 57,000 แล้วนี่คือคาวันน่าก็คือถ้าเกิดกูกดขายก็คือกูได้ตังค์เลยเว้ยมีคนมารับรถกูไปเลยจริงๆคือไม่ใช่ว่าแบบประเมินราคานะมึงนี่คือราคา offer เว้ย ก็คือกูกดปุ๊บนี่ก็คือขายเลยก็คือกูหมายถึงว่ากูขับมา2 ปีเดี๋ยวนะขับมา3 ปี เสียตังค์ 2,000 เหรอไอ้เหี้ยถูกกว่าเช่ารถอีกแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าตอนนั้นคือกูได้ส่วนลดจากรัฐบาลมาด้วยลดภาษีอีก 4,000 ก็คือหมายความว่า ขับมา3 ปี กำไร 2,000 2,000 เหรียญ 60,000 70,000 วะ ยังไงอ่ะนี่ เฮ้ย Tesla หรือทองคำ ขับแล้วยังไงขับแล้วได้กำไรบ้าเปล่า แต่ถ้าซื้อคันใหม่ตอนนี้คือไป 80,000 แล้วไงเข้าใจปะขายตอนนี้ได้ 50,000 กว่า 58,000 แต่ว่าถ้าซื้อคันใหม่ก็คือ 80,000 คือไม่ได้แล้วใคร แต่แบบโอ้ Full Self Driving ตอนนั้นกูซื้อ 7,000 6,000 ตอนนี้ 12,000 ราคาเบิ้ลเฉยแล้วก็คือทั้งหมดก็คือไม่ได้เสียค่าซ่อมเลยไอ้ค่าเข้าศูนย์ทั้งหมดก็คือ65 เหรียญวันนี้ที่ทะลึ่งไปสลับยาง แค่นั้นเลย ก็คือผมขับรถฟรีมา3 ปี จริง งงมาก นี่คือเรื่องของกูเอา Tesla ไปเข้าศูนย์จบแค่นี้เลยง่ายๆสั้นๆง่ายๆตอนนี้ชิปมันขาดแคลนแล้วก็สต็อกมันรอนานมึงสั่ง Tesla ตอนนี้มึงรอ6 เดือนถูกป่ะตอนนี้ก็เลยแบบว่า Tesla แบบมือสองนี่อุ้ยขายดีขายดีแบบ ขายปุ๊บออกปั๊บขายปั๊บออกปุ๊บ แล้วคือสภาพรถผมนี่คือสภาพนางฟ้า บอกเลย ขับน้อยเพราะอะไรโควิดไป2 ปีสัตว์ ซื้อรถมา3 ปีโควิดไป2 ปีได้ไปไหนอ่ะไม่ได้ไปไหนเลยขอบคุณครับผมรู้สลับยางควรทำทุก10,000 โลอ่ะแต่ผมก็ขับมาแค่แบบ 20,000 นิดๆเอง เอาแค่ Enhanced Autopilot อ่ะคุ้ม ตอนสมัยผมซื้อ Enhanced Autopilot อ่ะฟรีแล้ว Full Self Driving อ่ะ 6,000 ตอนนี้ Enhanced Autopilot อ่ะ 6,000 แล้ว Full Self Driving 12,000 ว้าว ผมขับไป 16,000 16,000 ไมล์คูณ 1.6 ได้เท่าไหร่อ่ะประมาณ 20,000 กว่า ถูกป่าวะไอ้เหี้ยกูแตกอีกใช่ใช่ใช่15คูณ15ได้225 20,000 กว่าโล รถ 20,000 กว่าโล 3 ปีก็คือขับปีละ 7,000 โลแจ๊ดปีละ 7,000 โล แล้วคือ 4,000 โลกูจะบอกนะ 4,000 โลคือกูขับไปกลับเท็กซัส เออ คือทริปเดียว จริง นั้นสภาพแบบนางฟ้าเลย นางฟ้า เหยียบยังขึ้น เหยียบยังขึ้น ทำไมนายอาร์มไม่ซื้อโมเดล Y นะคะ เพราะว่าตอนนั้นโมเดล Y ยังไม่ออกค่ะ ตอนนั้นมีแต่โมเดล 3 ค่ะ 3 3 X แล้วก็ S เคยชวนแบบ คืออยากจะทำมากเลยนะ ไอ้ full self driving ที่มันไม่มีในเมืองไทยอ่ะ กูอยากจะทำมากเลย กูอยากจะเป็นแบบว่า กูอยากจะพาทุกคนไปดูว่าเออเนี่ยรถมันขับเองจริงๆ แบบเจอไฟแดงแล้วมันจอด พอไฟเขียวเสร็จปุ๊บมันไป แล้วมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันเลี้ยวเองหมดเลย แต่ใจกูไม่ไหว ใจกูไม่ไหวเลย กูปล่อยมันแล้วกูก็อยู่อย่างเงี้ย อย่า เลี้ยวดี อย่า เอ้ย อยู่ มึงอยู่ มึงหยุดกลางสี่แยก ไม่ กูไม่ อย่างเงี้ยนึกออกปะขับเหมือนน้องชายกูตอนขับรถวันแรก ขับได้ไหม ขับได้ ถึงที่หมายไหม ถึงที่หมาย หัวใจจะวายไหม ว้าว <laughs> ว้าว คอนเทนต์นี้มาจาก live stream ของผมในทุกๆวันพุธและก็วันเสาร์ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นี่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วอยากสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกด Like Subscribe แล้วก็ Comment ครับ มันจะช่วยให้คนอื่นเห็นวิดีโอของผมเยอะขึ้นนะครับ หรืออยากเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับ ที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยครับ วันนี้ผมกำลังคุยเรื่อง การแจกจตุอาร์มกามเทพนะฮะ เราจะเริ่มแจกกันเร็วๆนี้เพราะว่าของกำลังผลิตอยู่ใช่ไหม แล้วก็ผมไปเห็นชาว Twitch ที่ sub มานานๆที่เขาแบบบีโบตัมกันนะครับว่าหุยผมมาเป็นปีแล้วนะครับพี่ พยายามจะมีของพิเศษให้นะครับ โดยเฉพาะ Founder นะครับก็คือ Pony 35 แล้วก็ LCKYN ก็เดี๋ยวจะ ถึงบ้านคุณเลย จริงๆแล้วนี่เป็น proxy ฮะ เป็น Trojan Horse เพราะว่าผมรู้ที่อยู่พวกคุณแล้ว บิดกวนตีน ชาวทวิตทั้งหลาย บิดอย่างนั้นบิดอย่างนี้กูรู้ที่อยู่บ้านมึงแล้ว เจอกูแน่นอน